สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ ช่องสุทธิชัย ชาแนล จะพาท่านมาออกกำลังกาย เพื่อคลายความหนาว วันนี้อากาศหนาวเลยนะครับ เพื่อคลายความหนาวโดยการไปไดร์กอล์ฟกันนะครับ ลองดูที่ว่าสนามไดร์ที่นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนนั่นแหละครับ เป็นสนามที่สะดวกสบาย ไม่ต้องเสียตังค์ตีได้ทั้งวันนะครับ จะทำเป็นแฟร์เวย์เป็น เป็น ออกรอบก็ได้นะครับ แต่ไม่มีหลุม <laughs> ไม่มีหลุมก็เลยถือว่าเป็นไดร์เป็นสนามไดร์กันแล้วกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ warm up ก่อนเนาะ warm up ก่อน หน้าหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ไป ไปซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ ไปขวาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เดี๋ยวเราตีลม ตีลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตีลมเสร็จเรามา เริ่ม จากไม้แรกเลยนะครับ โอเคพอดีนะ ทีก็ทีไม้ไผ่ นี่คือไม้ไผ่ หรือจะจรด นี่นะครับ ห่างจากท้องนี่ หนึ่งกำมือนะครับ ดูว่าจะไป ซ้ายหรือไปขวา พอดีแล้วนะครับไปซ้ายหรือไปขวาดูกันครับ โอ้โห ประตูฟุตบอลเลยนะครับ ไปตรง ไปตรงนะครับประตูฟุตบอลเลย ความจริงเล็งความจริงเล็งไปต้นไม้นี่ แต่มันออกไปสามสิบองศาเลยนะครับ ตามไปครับ ตามไปเก็บ ตามไปเก็บตรงประตูเลยนะครับ ตรงประตูเลย ไปกัน ไปกันเลย ให้เก็บเลย ไปนู่นลูกอยู่นู่นครับ ลูกอยู่ตรง กลางประตู ตูโกฟุตบอลเลย ฟุตบอลนี่เจอไหมครับท่านผู้ชม นี่ อ๋อชี้ออกมาเกือบสี่สิบ เกือบสี่สิบองศานะครับ ชี้มายังมีลมต้านด้วยนะครับ จริงถ้าตรงๆก็ต้นไม้นี่นะครับ แต่ไปออกมานี่ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ประมาณสามสิบ กว่าองศานะครับ นี่นะครับ ตกนี่พอดี นะครับ อันนั้นครับ ผมจะตีจาก เส้นหลังประตูนะครับ ด้วยเลขสี่นะครับด้วยเลขสี่ หรือว่าจะไปยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะตั้ง ราวนี้นะครับ ด้วยเลขสี่นะครับ เล็งไปที่ ประตูเลยนะครับกรอบประตูเลยนะครับ โอ้ย ทุบหัวเลย นะครับทุบหัวเลยลั่นเลยนะครับ เกือบถึงประตูนะครับนี่เพราะว่ามันไม่ ไม่โดน ที่ไม่ไม่โดนนะครับไปโดนท็อปหัวซะแล้ว <laughs> ท็อปหัวซะเลย ไปนู่นเลยนะครับ ไปนู่นเลย เกือบถึงประตูยังไม่ถึงดี ก็จะตีกลับไปด้วยเหล็กสี่ ตีออกมาเป็นช็อต เป็นช็อตที่สองนะครับ ช็อตที่สองก็ต้อง ลงครึ่งครึ่งวง ไม่ถึงครึ่งวงนะครับ เดี๋ยวทะลุ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถึง tee off พอดีนะครับถึง tee off พอดีเลย นะครับนี่นะครับก็ได้กันอย่างนี้นะครับ ครับส่องดูอีก ส่องอีก อีก tee off หนึ่งนะครับ ดูว่า tee off นี้จะเป็นยังไงนะครับ จะประสบความสำเร็จไหมจะไปที่ต้นนี้นะครับ ต้นยาง นี่นะครับไปที่ต้นยาง ไปให้ได้ตรงให้ได้นะครับ ขอให้ตรง โอ้โห บั้งไฟเลย โด่งเป็นบั้งไฟ ไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่สำเร็จครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ สุทธิชัยชานันจาราท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะพาท่านมาออกกำลังกาย โดยมาไดกอล์ฟที่สนามนี้นะครับ ท่าน เห็นว่าเหมาะสมเพียงใด ก็ ทักทายกันมากันแล้วกันนะครับอย่าลืมให้กำลังใจสุทธิชัยชาแนลด้วยการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย